สวัสดีครับ วันนี้ครูดาวก็มีซิ่นเกี๊ยะนะครับ เป็นเกี๊ยะฝ้ายนะครับ จะมานำเสนอนะครับ เป็นเกี๊ยะฝ้ายทอยกดอกลายโบราณนะครับ ซึ่งพื้นสีพื้นเนี่ยนะครับ จะเป็นสีออกกรมท่านะครับ หัวซิ่นนี้จะออกเป็นกรมท่าเข้ม ส่วนยกดอกตรงนี้เป็นดอกสีเหลืองอ่อนนะครับ ซึ่งสีที่ให้การทอนี้จะค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับ ดูว่าเป็นฝ้ายจริงๆ แต่ว่าเวลาสวมใส่แล้วจะดูเหมือนไหมมากนะครับ ส่วนเชิงนะครับจะอมม่วงนะครับ ซึ่งดูแล้วกลมกลืนกันอย่างสวยงามเลยนะครับ ลงตัวมาก ซิ่นผืนนี้อยู่ที่ราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท ท่านผู้ชมสามารถเลือกชมได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่ไลน์ @C367 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูดาวจะใส่ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมมาเลือกซื้อหาซิ่นฝ้ายของอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยได้เลยนะครับ ผืนนี้มีแค่ลายเดียวนะครับ มีแค่ผืนเดียว อันนี้คือความงามทั้งผืนนะครับ เรียกว่าซิ่นเกี๊ยะทอยกดอกนะครับ ดอกลายโบราณนะครับ ผืนนี้อยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลได้ทางด้านล่างของคลิปภาพนี้นะครับ